สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเรานะคะ พวกเราจะมา react เพลงใหม่ของ TWICE กันค่ะ ชื่อว่า
AlcoholFree ค่ะ
ใช่ค่ะเพลง AlcoholFree นะคะ เป็นหนึ่งในเพลงของอัลบั้มของ TWICE นะคะ เป็นมินิอัลบั้มที่ 10 แล้วนะคะของ TWICE ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อืม
อุ้ย เออ
สวยอะ
นางถ่ายที่ไหนวะ
แต่ให้ feel แบบโฆษณาน้ำอยู่นะ
ใช่ใช่ ไม่แฟนต้าก็อะไรสักอย่าง
ต้องเข้าแล้วเฮ้ย
อุ้ยอันนี้สวย โอ้ยสวยมาก
ลีดคือลีด
จริง เห็นนางยิ้มแล้วแบบดีใจอ่ะ เพลงนี้ดูชิลๆเนาะเป็นแบบไม่ค่อยแรง หรือชอบท่านี้มากเลย
สวยอ่ะ
เออตาแต่ใจเรา อุ้ยสนะ
โหแต่สวยอ่ะสวยมาก
สวยมากอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยแต่รู้สึกเหมือนคอนเซ็ปต์มีความแบบเซ็กซี่อยู่นะ
ใช่ใช่
โอ้
อุ้ย หรือว่าคือกรีดทุกคนเลย
สวยอ่ะ
มันน่ารักอ่ะ
กัดปาก อุ้ยสวยมาก
สวยอ่ะ
เออ อุ้ย
น่ารัก
จีฮโยเซ็กซี่มากแบบ
โอ้ยมินฉัน
มาแล้ว
โอ้ยแต่ชอบสีผมของแซ่
ใช่
มันมีความแฟนตาซี
เฮ้ยชอบฉากนี้อ่ะพี่ชอบฉาก
โอ้ยสวย
ให้ความรู้สึกเหมือนเพลง Party Girl Gen เลย แบบฉากเมื่อกี้ แต่ฉากนี้สวยมากนะแบบ
ดูคุ้มอ่ะชอบชอบ เหมือนแบบเทพนิยายหน่อย
เอามีพูด้วย
อุ้ย รู้เลยว่าตัดต่อแบบว่าไอ้นี่
งาน JYP
หนูว่าเราต้องฟังอีกรอบ
ๆใช่ต้องฟังอีกรอบ
อ๋อนี่ไงเหมือนต้องมน
อุ้ยแต่ความหมายดีนะ
get แล้วจองยอนนำไถโทรศัพท์
อ๋อใช้
ทำอะไรวะเดี๋ยวขอดูก่อน
ใส่
เหมือนแบบถลายลงไปในเครื่องดื่ม
เป็นแบบข้อความแบบ in love กำลังคุยกับแฟนเงี้ยเหรอแล้วก็ฉันจะกินมัน <laughs> อะไรของกูเนี่ย
อ๋อเหมือนฉันแบบ
อ๋อ
ฉันตัวฉันไม่มีแอลกอฮอล์แต่รู้เหมือนแบบไม่ได้แต่รู้สึกมึนเมาอะไรอย่างเงี้ย
ฉันดันมึนเมา อ่ะ get
เพราะว่าตกหลุมรักเธออย่างเงี้ยเหรอใช่ปะ feel แบบนั้น
เอออาจจะ feel นั้น เพราะสายตาที่เธอมองฉัน
แต่พี่รู้สึกว่าโมโม่เซ็กซี่มากเลยอะ
นี่ดูช็อตเมื่อกี้ช้าๆดูช็อตเมื่อกี้ช้าๆนะดูดิดูช็อตนี้ดิ
โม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 เออโมโม เซ็กซี่มาก
แล้วสู้กับจองจีฮโยอ่ะดูดิ โอ้โหบิดแบบ
รู้สึกดีอ่ะ
ตัว S นะแม่อ่านซับลง
เอามาลืมอ่านซับเหมือนกัน
<laughs> หนูชอบ choreograph นะแบบ choreograph ท่ามันแบบ เพลงมันแบบว่า
สับนักเต้นอีกแล้ว
โยกโยกเฉยๆอะ
สับนักเต้นอีกแล้วกูงง
รอดู Dance World เลยลงยังวะ Dance World
รีบเหรอ
เออมันเหมือนท่าเมาเหมือนกันนะท่าเนี้ย แบบนิดนึง
เออ
ก็คือท่อนเมื่อกี้ก็คือรสของเหล้าแต่ละชนิดเลยปะ แต่ขอกรอง
กูลืมอ่านซับอีกแล้ว
แล้วนึง
อันนี้คือเรื่องจริง
หนูว่าแล้วทำไมพี่ดีเงียบแปลกๆอ๋อดูเพลิน
ไม่ได้อ่านซับเลย
เนี่ย
อาจจะใช่
มีไวน์ด้วย
ดื่มทางสายตานะเออ
นี่ไง มาการิต้าด้วยมาการิต้า
แล้วว่าเขาใช้สีแบบในการถ่าย MV สวยด้วยเหมือนอย่างแบบซีนจบอย่างเงี้ยใช้สีแบบสีเขียวมาตัดกับสีแดงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ใส่แบบเหลืองเข้าไปนิดนึง
เออใช่ MV twice ทุกเพลงคือ ใช้แสงใช้สีได้ดีมากดูอันนี้ดิแบบอย่างอันนี้เป็นแบบการตัดสีแบบว่าเนาะ
เนี่ยสีชอบอ่ะ
ข้างหน้าข้างหลังแบบว่า
เหลืองแดงเขียวแบบคุมโทนเหลืองแดงเขียวฟ้าอะไรประมาณเนี้ย
เก่งอ่ะ อันนี้
เอาจริงมันไม่ได้คุมขนาดนั้นน่ะแต่ว่า
ไม่แต่หมายถึงว่าแบบเออมัน
มันแค่จัดองค์ประกอบได้สวยอะ
ใช่องค์ประกอบดีองค์ประกอบมันลงตัวนี้
ลงตัว นี่ว่าเขามีความแบบคุมโทนนะเพราะว่าแบบเนื้อเพลงมันดูเป็นความแบบเวทมนต์ใช่ป่ะแล้ว ก็พูดถึงแบบเครื่องดื่มอะไรประมาณเนี้ยแล้วท่าก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะใช้เวทมนต์ในการแบบ
อ๋อเออ
อุ้ยแต่ซีนนี้เกลียดสีสวยมากเลยอะซีนโมโมตะเกีย
เออเออเออ ซีโมโมเมื่อกี้
เกลียดสีสวยเวอร์เนี่ย
เป็น
สีเหลืองกับสีฟ้า คือทำให้แบบว่า
ใช่แล้วแบบ
ไม่มีสีไหน drop ไปกว่ากัน
เรายอม MV จริงนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือว่าจะวันไหนสักวันเนี่ยค่ะใกล้ๆก็เดี๋ยว จะลงคลิปสอนให้นะ อุ้ยเพิ่งสังเกต
แต่นี่ว่าถ้าเต้น twice อะง่ายอยู่นะแบบว่าเหมือนทุกคนสามารถเต้นตามได้เลยอุ้ยท้องฟ้ารูปหัวใจ
อุ้ยเพิ่งเออเนี่ยท้องฟ้า ท้องฟ้า
ใช่
ด้วย
ก็พระอาทิตย์ปะ
อุ้ยมีความคุมโทนจริงๆ
พระอาทิตย์เป็นรูปหัวใจ
เพลงแบบเออเกี่ยวกับ
อันนี้ก็สวย อันเนี้ย แต่กลับทำให้ดวงดาวปรากฏขึ้นตอนกลางวัน
ใช่เป็นท่อนที่ชอบเหมือนกันตอนอ่านซับครั้งแรกแบบ
ข้างรักอ่ะข้างรักมากเลยอ่ะแบบคุณทำให้ฉันแบบว่าเห็นดวงดาวตอนกลางวันอ่ะ
จริง
ขอความรู้สึกหนูเลยก่อนเลยนะ
โอเค
หนูหลังดูนะ ชอบ MV ชอบท่าเต้น แต่ว่าเพลงมัน ถามว่าเพลงติดหูไหมท่อนกลางติดหูมันดูร้องง่ายดีมันดูแบบฟังแล้วแบบ เพลินแต่ว่าแบบช่วงก่อนที่จะมาถึงก่อนท่อนกลางมันดูแบบว่าเนิบๆไปหน่อยแล้วก็ เพลงยังไม่ค่อยแรงมากเนาะใช่ไหมหนูรู้สึกเหมือนมันยังไม่แรงมากแต่
มันเป็น feel แบบชิล
แต่ใดๆคือเพลง
ๆโยกเบาๆอะไรแบบนี้
แต่ใดๆคือแบบว่าท่าเต้นอะใน choreograph ท่าเต้นอะส่งมากคือเหมือนแบบว่าเพลงมันเนิบอะแต่ choreograph เก่งอันนี้ยอม choreograph เลยว่าแบบ คุณ choreograph ท่าให้เป็นแบบว่าให้เพลงเนิบๆกลายเป็นแบบจังหวะอะอะอะแบบ โยกที่แบบมันสวยมากแล้วก็
นักเต้นไงนักเต้น
MV ดีแบบดีทุกเพลงจริงดี
มีอะไรมากสวยไดยันน่ารักมาก
เออก็สำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบเนื้อเพลงอะเนื้อเพลงดูแบบดูน่ารักอะแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ MV สวยแบบที่โต้งบอกเลยอืมก็ประมาณนี้ค่ะ
จบแล้วนะคะสำหรับการ react ของพวกเรานะคะ คลิปต่อไปเราจะ react วงอะไรนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะถ้าเรามีคำพูดที่แบบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ